สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ New Episode ที่มีชื่อว่า Guild Wars 2 จากดินสู่ดาว episode นี้ผมจะเริ่มเล่นใหม่ทั้งหมด พร้อมกับเพื่อนๆที่กำลังดู episode นี้กันอยู่นะครับ เราจะเล่นไปพร้อมๆกันนะครับเพื่อนๆ ถ้าเจอ ID นี้ใน NA ก็ทักทายกันได้นะครับไป let's go สวัสดีปีใหม่เพื่อนๆชาว Guild Wars 2 ทุกคนนะครับ วันนี้เราจะมาพาเพื่อนๆปลดล็อกมังกร หรือ Skyscale ของ DLC SOTO กันนะครับ วันที่ผมอัดคลิปเนี่ยก็เป็นวันที่ 6 มกราคมเนาะ แต่ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าคลิปนี้จะ on air ใน YouTube ช่วงไหน อาจจะเป็นช่วงกลางเดือนถึงปลายเดือนมกราคมนะครับ ก็สวัสดีปีใหม่ 2567 ไว้ในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆชาว Guild Wars 2 ทุกคนนะครับ มีความสุขตลอดทั้งปีนะฮะไปเรามาเริ่มปลดล็อก Skyscale กัน เริ่มแรกนะครับ เรามาดูกันก่อนว่าการที่จะปลดล็อกเจ้า Skyscale เนี่ย เพื่อนๆจะต้องเตรียมตัวยังไงบ้างนะครับ ผมแนะนำให้เพื่อนๆเตรียมพวก Currency เตรียมพวก Material ต่างๆ ไว้ก่อนเลยนะครับ แล้วค่อยวิ่งหาพวก Achievement นะครับ แล้วมันจะทำให้ชีวิตเพื่อนๆเนี่ยสบายขึ้นเยอะเลย เริ่มแรกเนี่ยเพื่อนๆจะต้องเล่นเนื้อเรื่องของ DLC SOTO ก่อนเลยนะครับ ผมก็แนะนำให้เล่นให้จบ chapter ที่ 3 เนาะ เพื่อนๆก็จะอยู่ใน map Amnytas พอดีประมาณนั้น 2 นะครับ เพื่อนๆจะต้องอัพ Mastery Fight Training ของ Skyscale ให้เต็มก่อนนะครับ ซึ่งตรงนี้เพื่อนๆเล่นไปเรื่อยๆนะครับทำ meta เปิด map ทำเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะสามารถอัพตรงนี้ได้เต็มพอดีกับที่เรากำลังทำ Achievement Skyscale เลยนะครับ 3. Currency ที่ใช้ทำ Achievement Skyscale Growing Comforts นะครับ ซึ่งใน Achievement นี้มันจะให้เราหาอาหาร Skyscale ตรงนี้เพื่อนๆสามารถดึงเอาจาก Trading Post เลยก็ได้ หรือจะหาวัตถุดิบมาแลกกับ NPC ก็ได้เช่นกัน ซึ่งในคลิปนี้นะครับผมก็จะหาวัตถุดิบมาแลกกับ NPC เอานะครับ ผมจะซื้อSkyscale Treat เนี่ยแค่ 2 ชิ้นใน Trading Post นะครับ เพราะว่าผมหา Charged Quartz Crystal ไม่ทัน โอเค เรามาดู Currency ที่ใช้ทำ Collection นี้กันนะครับ ก็จะมี Gold 15G นะครับ แล้วก็ Charged Quartz Crystal 12 ชิ้น Slab of Red Meat 24 ชิ้น Glob of Ectoplasm 60 ชิ้น Pile of Bloodstone Dust 300 ชิ้นนะครับ 4. Currency ที่ใช้ทำ Achievement Skyscale Saddle Collection นะครับ จะมี Provisioner 30 ชิ้น Pinch of Stardust 375 ชิ้น Static Charge 375 ชิ้น Essence of Despair 500 ชิ้นนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาไล่ดูกันนะครับว่า Currency ต่างๆ เนี่ยหามาได้ยังไงนะครับ เราเริ่มที่ Currency ที่ใช้ทำ Skyscale Growing Comfort กันก่อน ก็จะมี Gold 15 Gold เนาะ แล้วก็ Charged Quartzing Crystal เนี่ย เพื่อนๆต้องนำ Quartz Crystal 25 ชิ้นนะครับ ไปชาร์จตามจุด Hero Point ต่างๆ ภายในเกม เมื่อเพื่อนๆมาถึงจุด Hero Point ใช่ไหมครับ กดคุยกับเขาแล้วเลือกชาร์จ เพื่อนๆก็จะได้ชาร์จ Quartz Crystal มา 1 ชิ้นนะครับ ซึ่งเพื่อนๆเนี่ยจะสามารถชาร์จได้วันละครั้งนะฮะ Slab of Red Meat drop ได้จาก monster ทั่วไป หรือดึงเอาจาก Trading Post ก็ได้นะครับ Glob of Ectoplasm เนี่ยได้จากการย่อยของ rare หรือเพื่อนๆจะดึงเอาจาก Trading Post เลยก็ได้นะครับ Pile of Bloodstone Dust ได้จากการทำ meta ต่างๆ ภายในเกม ผมแนะนำเป็นพวก Auric Basin Meta นะครับ จะได้เยอะเลยนะครับ ทำสักรอบ 2 รอบก็ได้ครบแล้ว 300 ชิ้นนะฮะ ต่อไป Currency ที่ใช้ทำ Achievement Skyscale Saddle Collection นะครับ จะมี Provisioner Token อันนี้เพื่อนๆสามารถหาได้หลายที่มากๆนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะพาไปดูอันที่มันง่ายๆ แล้วก็ราคาถูกนะครับ ที่แรกจะเป็นที่เมือง Black Citadel นะครับ จะใช้ Obsidian Shard 1 ชิ้นในการแลก 2 ที่ Lion Ark นะครับ อันนี้จะใช้ Glob of Ectoplasm 5 ชิ้นในการแลก 3 ที่ Verdant Brink จะใช้ Reclaim Metal Plate 1 ชิ้นในการแลก โดยไอ้เจ้าตัว Reclaim Metal Plate เนี่ย สามารถหาได้จากการย่อยอาวุธ Reclaim ต่างๆ 4 Auric Basin จะใช้ Auric Ingot 1 ชิ้นในการแลกนะครับ โดยสามารถหาได้จากการเปิดกล่องใน Octovine Meta 5 Tangle Depths จะใช้ Chuck Egg 1 ชิ้นในการแลก โดยสามารถหา Chuck Egg ได้จากการทำ Chuck Meta 6 จะมี 5 ชิ้นนะครับ ใน map Skywatch เพื่อนๆสามารถสังเกตไอคอน Faction Provisioner ใน map ได้เลยนะครับ แล้วให้วิ่งไปคุยกับเขา ซึ่งเพื่อนๆสามารถที่จะซื้อ Provisioner Token ได้จากพวกเขานะครับ โดยแลกกับ Material ต่างๆ ซึ่งในแต่ละวันเนี่ย Material จะไม่เหมือนกันนะฮะ ใน map Amnytas ก็เช่นกัน เพื่อนๆสามารถแลกได้ 5 ชิ้นนะครับ โดยใช้ Material ต่างๆ ในการแลก เท่ากับว่าเพื่อนๆเนี่ย ถ้าเพื่อนๆแลกตามผมนะครับ เพื่อนๆจะมี Provisioner Token ครบ 30 ชิ้นภายใน 2 วันนะครับ ต่อไป Pinch of Stardust นะครับ อันนี้ได้จากการทำอีเวนต์หรือ meta ต่างๆ ใน map Amnytas นะครับ และเพื่อนๆสามารถหาได้จากการบินเก็บ Volatile Magic ที่ลอยอยู่ใน map ได้เช่นกัน Static Charge จะได้จากการทำอีเวนต์หรือ meta ต่างๆ ใน map Skywatch นะครับ และเพื่อนๆก็สามารถบินเก็บ Volatile Magic ที่ลอยอยู่ใน map ได้อีกเช่นกันนะฮะ Essence of Despair อันนี้จะได้จากการทำ Rift Hunting Event ต่างๆ นะครับ โอเค เมื่อเพื่อนๆมี Currency ครบทุกอย่างแล้วเนี่ย ขั้นตอนต่อไปก็คือการหาไข่ของ Skyscale นะครับ ไข่เขาเนี่ยจะกระจายอยู่ใน map Skywatch และ Amnitouch นะครับ ซึ่งใน map Skywatch เนี่ยจะมีจุดเก็บไข่ทั้งหมด 11 จุดตามรูปที่ผมขึ้นนะครับ และใน map Amnitouch ก็จะมีจุดเก็บทั้งหมด 11 จุดตามรูปที่ผมขึ้นไว้เช่นกันนะครับ เมื่อเพื่อนๆหาไข่เจอแล้วเนี่ย ให้กลับไปคุยกับ NPC Skyscale Trainer เพื่อปลดล็อก Achievement ที่ชื่อว่า A New Friend แล้วเขาจะให้เราไปทำ Achievement ย่อยอีก 3 อย่างก็คือ Egg Infusion Collection Growing Comfort Collection และ Saddle Material Collection นะครับ เราจะมาเริ่มกันที่ Egg Infuse Collection กันก่อน 1. Skyscale of Water วาร์ปไปที่ Castle Wall Waypoint ใน map Batai Coast ว่ายน้ำลงไปเรื่อยๆ จนถึงจุดวางไข่ 2. Skyscale of Fire วาร์ปไปที่ Jungle Waypoint ใน map Black Citadel แล้ววิ่งกระโดดลงไปในบ่อลาวา 3. Skyscale of Ice อันนี้สามารถทำได้ 2 วิธีคือ วิ่งไปชนพายุน้ำแข็งที่ map Bitterfrost Frontier หรือวิธีที่ 2 โดนแช่แข็งระหว่างทำ Meta World Boss Crown of Jormag โดยเพื่อนๆเนี่ยจะต้องให้ลูกน้องที่ Crown of Jormag Summon มาเนี่ยใช้ skill แช่แข็งใส่คนนะครับ มันจะสามารถทำได้ตอน phase ที่ 2 นะครับ ตัวบอสเนี่ยจะเสกลูกมอนมา phase ที่ 2 นะครับ 4. Skyscale of Earth วาร์ปไปที่ Prosperity Waypoint ใน map Dry Top แล้วกระโดดลง Quicksand 5. Skyscale of Air อันนี้เพื่อนๆเนี่ยต้องวาร์ปเข้าไปใน Jumping Puzzle ที่มีชื่อว่า Hidden Garden ใน map Mount Maelstrom นะครับ โดยการเข้าไปใน Hidden Garden เนี่ยมันจะยุ่งยากนิดหนึ่งนะฮะ เพื่อนๆจะต้องกำจัดบอสตัวใดตัวหนึ่งใน 4 ตัวนี้ ซึ่งเขาจะสุ่มเกิดใน map Mount Maelstrom เมื่อเพื่อนๆเจอเขานะครับ ก็ให้กำจัดเขาแล้ว Portal Warp เข้าไปใน Hidden Garden เนี่ยจะเปิด เมื่อเพื่อนๆเข้ามาแล้วนะครับ ก็ให้เพื่อนๆกระโดดไปคุยกับจุดวางไข่ ก็จะได้ Achievement นี้ไป 6 Skyscale of Life ให้ชุบชีวิตเพื่อนครบ 20 ครั้ง ซึ่งเพื่อนๆสามารถชุบ NPC หรือผู้เล่นก็ได้นะครับ Achievement เนี้ยเพื่อนๆสามารถทำพร้อมกับ Skyscale of Ice ได้ ระหว่างที่ไปตีบอส Crown of Jormag เนี่ยจะมีผู้เล่นเนี่ย down เยอะมากนะครับ เพราะว่ามันโดน damage dot per second นะครับ 7 Skyscale of Blood วาร์ปไปที่ Blood Hill Waypoint ใน map Gendarran Field แล้วกำจัด monster ที่อยู่บริเวณนั้นให้ครบ100ตัว ซึ่งส่วนมากเนี่ยจะเป็นพวกเซนทอร์นะครับ 8 Skyscale of Growth วาร์ปไปที่ Reckoner Waypoint ใน map The Grove แล้ววิ่งเข้าไปคุยกับจุดวางไข่ 9 Skyscale of Death วาร์ปไปที่ Murdered Dream Waypoint ใน map Cursed Shore แล้ววิ่งไปคุยกับจุดวางไข่ 10 Skyscale of Spirit วาร์ปไปที่ Drill Call Waypoint ใน map Iron Marsh แล้ววิ่งไปคุยกับจุด Hero Point ตรงนี้นะครับ 11 Skyscale of Fear วาร์ปไปที่ Fallen Angel Garrison Waypoint ใน map Field of Ruin วิ่งไปตีไก่ในฟาร์มนะครับ ตีจนไก่เนี่ยมันโกรธ แล้วไก่เนี่ยมันจะหันกลับมาซัดเรานะครับ เราก็จะได้ achievement นี้ไป 12 Skyscale of Courage ให้เพื่อนๆทำอีเวนต์ World Boss ให้สำเร็จ 4 ครั้ง ก็จะได้รับ achievement นี้ไปนะครับ ต่อไป Skyscale Growing Comfort Collection 1. Skyscale Comfort List เพื่อนๆจะได้มาตอนคุยกับ NPC Skyscale Trainer อยู่แล้วนะครับ 2. Skyscale Treat อันนี้เพื่อนๆจะต้องมี Piece of Skyscale Food 12 ชิ้น แล้วนำมาแลกกับ NPC Skyscale Trainer 3. Tasty Cryptid Skin ให้ไปกำจัด Cryptid Monster จนกว่าจะ drop ซึ่ง Cryptid Monster จะอยู่ใน map DLC ของ SOTO เยอะแยะไปหมดเลยนะครับ 4. Tasty Tail Ration ให้ไปกำจัด Jotun Monster จนกว่าจะ drop ผม drop ได้จาก Jotun ใน map Wayfarer Foothill 5. Tasty Devourer Carapace ให้ไปกำจัด Devourer Monster จนกว่าจะ drop ซึ่งผม drop ได้ใน map Pen of Ashford 6. Tasty Shark Leg ให้ไปกำจัด Shark Monster จนกว่าจะ drop ซึ่งผม drop ได้จาก Meta Tangle Depth 7. Tasty Moss Cover Bark ให้ไปกำจัด Treant Monster จนกว่าจะ drop ผม drop ได้จาก Oakheart ใน map Queendale 8. Tasty Worm Segment ให้ไปกำจัด Worm Monster จนกว่าจะ drop ผม drop ได้จาก Worm ใน map Queendale 9. Tasty Ooze Kill Meat ให้ไปกำจัด Ooze Monster จนกว่าจะ drop ผม drop ได้จาก Ooze ใน map Medica Province 10. Forged Ankle Joint ให้ไปกำจัด Forge Monster จนกว่าจะ drop ผม drop ได้จาก Forge ใน map Crystal Oasis 11. Bird Whistle ซื้อได้จาก NPC Goto ใน map Iron Marsh ซึ่ง NPC ตัวนี้เขาจะอยู่ 2 ที่ตาม Dynamic Event นะครับ ที่แรกเนี่ยให้คุณ warp ไปที่ Great Fall Waypoint แล้ววิ่งลงมาจาก Waypoint สักนิดหนึ่งนะครับ กระโดดข้ามสะพานมาแล้วจะเจอเขายืนอยู่ แต่ถ้าคุณมาตรงนี้แล้วไม่เจอเหมือนผม ให้คุณวิ่งไปทางขวามือของ map นะครับ ตามที่ผมวิ่งมา เขาจะยืนอยู่แถวๆนี้นะครับ คุณก็ซื้อ Bird Whistle จากเขาได้เลย 12 Push Quagon ซื้อได้จาก NPC Sven Esson ใน Wizard Tower 13 Heavy Duty Doyak Blanket ซื้อได้จาก NPC Herder Riot ใน map Lorna Pass เพื่อนๆจะต้องทำ quest หัวใจของเขาให้เสร็จก่อนนะครับ ถึงจะสามารถซื้อไอเทมชิ้นนี้ได้ 14 Receive for Skyscale Comfort เมื่อเพื่อนๆหาของครบทั้งหมดแล้วนะครับ ให้กลับไปคุยกับ NPC Skyscale Trainer ใน map Skywatch ก็จะเสร็จคอลเลกชันนี้ไป ต่อไป Skyscale Saddle Material Collection 1. Skyscale Saddle Part List เพื่อนๆจะได้มาตอนคุยกับ NPC Skyscale Trainer อยู่แล้วนะครับ 2. Stardust Infused Leather วาร์ปไปที่ Bastion of the Nature Waypoint ใน map Amnytas แล้วซื้อจาก NPC ตัวนี้ 3. Mist Infused Saddle Oil ว้าไปที่ Bastion of the Obscure Waypoint ใน map Amnytas แล้วซื้อจาก NPC ตัวนี้ 4. Jade Spoon Silk Thread ว้าไปที่ Castle Wall Waypoint ใน map Skywatch แล้วซื้อจาก NPC ตัวนี้ 5. Durable Saddle Hardware ว้าไปที่ Bastion of Strength Waypoint ใน map Amnytas แล้วซื้อจาก NPC ตัวนี้ 6. Rich Maguman Mahogany ว้าไปที่ Latanova's Promenade Waypoint ใน map Skywatch แล้วซื้อจาก NPC ตัวนี้ 7. Saddlebag of Holding ว้าไปที่ Bastion of Balance Waypoint ใน map Amnytas แล้วซื้อจาก NPC ตัวนี้ 8. Deldimor Rivet ว้าไปที่ Dogna Light Waypoint ใน map Skywatch แล้วซื้อจาก NPC ตัวนี้ 9. Garen Hoof Weave Coat ว้าไปที่ Beacon of Age Waypoint ใน map Skywatch แล้วซื้อจาก NPC ตัวนี้ 10. Elonian Sandpaper ว้าไปที่ Astralward Encampment Waypoint ใน map Skywatch แล้วซื้อจาก NPC ตัวนี้ 11. Extra Stringy Tar ว้าไปที่ Bastion of Knowledge Waypoint ใน map Amnytas แล้วซื้อจาก NPC ตัวนี้ เมื่อเพื่อนๆซื้อครบทั้ง 10 ชิ้นแล้วนะครับ ให้กลับไปคุยกับ NPC Skyscale Trainer ใน map Skywatch ก็จะเสร็จคอลเลกชันนี้นะครับ กดคุยกับเขาอีกทีนะฮะ แล้วเลือก How is our friend doing ก็จะจบ Achievement A New Friend แล้วนะครับ ทีนี้เพื่อนๆก็จะสามารถใช้ Skyscale ได้ทุกแผนที่ในเกม Guild Wars 2 แล้วครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆ ผมถือว่าการปลดล็อก Skyscale ใน DLC SOTO เนี่ย เป็นการปลดล็อกที่ค่อนข้างง่ายเลยนะครับ ผมใช้เวลาประมาณวันครึ่งก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ถือว่าตัว ANET เนี่ย ตัว Developer ของ Guild Wars 2 เนี่ย ใจดีกับผู้เล่นใหม่มากๆเลยนะฮะ โอเคครับ ก็จบแล้วนะครับกับการปลดล็อก Skyscale ใน DLC SOTO ก็ขอให้เพื่อนๆ ชาว Guild Wars 2 ทุกคนนะครับ เล่น Guild Wars 2 อย่างมีความสุข แล้วก็อย่าลืมนะครับ Guild Wars 2 เป็นเกมที่ไม่ต้องแข่งขันกับใคร ค่อยๆเล่น ค่อยๆ ซึมซับบรรยากาศในเกมนะครับ ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ